คำจันมาถึงเยา บ่อนเมียเฮามาเนาอยู่
แล้วมันขางเคียงนั่นล่ะมึงบอกเพิ่นเด้อ
ไม่คำเอ่ยยอดสู่คำแพงอายแม่บักคำ ลายเดือนเลยลวงลำไม่คำอุ่นบ่เท้าหา อายคำจันจึงนำมา ย้อนห่วงน้ำอ้วนเนือง มาหาเมียถึงบ้านเฮือนกำนั้น เลยเอินใส่
มันคือมิดแท้
แม่บักคำคนไข้ สายกงใจของบักอาย ไม่คำนองอยู่บ่นอ เออ นอเมีย อาย ได้ครับผม <laughs> จักหน่อยเด้อ
เอา
ผมคำจันมาถึงบ้านเฮือนหลังใหญ่พอกำนั้น
เออ
กับบุญท่านลูกไส้โกกดาววันนางกมาพร้อม ซ่อมเบิงเฮือนเพิ่นคือเงียบไปใส่นอมิดมี ไม่คำเมียบักอายสิหูพีบ่หา สิหูพีมาหาบ่นอคือมิดมีสีซ่อนแท้นอ
มึงบ่เฝ้ามาได้ก็ได้ค่อยๆเว้าก็ได้
พ่อครับ
ครับ
พ่อเมนแม่ข้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ติดละครับพ่อ
เออไปวิ่งติดเวลา เอาเดี๋ยว ให้บัก ใช่มาบอกแล้วมุ้ยเทียนเนี่ยเบ้าไม่มีประโยชน์เทียว่าให้เป็นประโยชน์กับหมู่กับพวกเอ้ยมึงรู้ ว่าเมียบักคำจันทร์อยู่นี่วะ ไปทั้งแห้ง
ฮัลโหล
คือ
ได้
ดูดซ่วมไหมครับ
โอ้ย
<laughs> บอกภาคมึงเอ้ยกูไม่ได้พามาดูสวนพามาหาพี่นางโอ้ยหนี
โอ้ยบอกคือดอกแกจิ๋วเจ้าละเถาก็โมไปเอิ้น
เนี่ย
หาเอิ้นแล้วจำเสียงจะได้
เถาถองเมื่อวานก็ได้
อีบ่โดน
ดูดซ่วมโอ้
ไหม
โอ้ ไม่
เออ
ไม่อยู่มา
มาจิ๋ว
ไม่ยังบ้าน
ขอเสียงเด็กครับ ปรบมือตอนรับแห่ ช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม่จำได้บ่นอ นักร้องที่ชื่อไหมไทย
เนี่ยไหมเนี่ย บอก
คือได้ยินว่าเอิญไหมครับ
กูบ่ได้เอิ้นมึงบักไหมพ่มบ่ห่มน่วมเอิ้นไหมเมียบักคำจันไปเข้าไป
ใช่เข้าไป
เนี่ยมึงนี่บอลได้สองควบแล้ว
ไอ้สองก้มแล้ว
ไป
ไอ้จิ๋วหยองพอดีแล้วเฮ้าไอ้พ่อกับลูกเขาไปเอิ้นแต่เฮ้าถอยถอยไปไป
โอ้ย สามคนบ่เป็นผู้หนึ่งเนี่ยเอิ้นลูกห้าแม่จำเสียงลูกได้
แม่ครับ
ไปครับ
แม่
แม่จ๋า
ไป
แม่ครับ
แม่นเสียงไผน้อมาเอิญอยู่หน้าบ้านคือเป็นสีคุณไทยเลยเอ็มออน
จากล่ะบ่แม่นแม่ค้ามาเก็บค่าปิ้งปลาหมึกเย่ไปเส้นไปบางแรงนี่ทีลาไป
แม่ครับ
ไป
เบิ่งกันนะ
โอมเอ็นโอมเอ็น
เอ้า
แม่ป้าเอ็นแม่ครับ
เอา
ไอ้จ๋า
ไปครับ
ด่ามาลูกนะ
ไอ้เจียว
โอมเอ็น
เอบอน
ไป
โอ้ยเฮ้ย ป้าสุกเฮ็ดใครเฮ็ดแน่แต่ว่า
เป็นหยัง
เขาสิหูจะว่าคนมักสูมักกันนี่หลี
มักกันจะได้คิดฮอดน้องไหมเนาะ
คิดฮอดเว้ย
ผู้ฉี่สุเดาการเมืองมุกปอบ
โอ้ย เอ้ยคือปีตะเคียนเด้อเอ้ย
อีตะเคียนป้าปามามามึงตีชุดไปวัดใหญ่ด้วยนี่
ว่าจะถามเลยอยู่15กับ6 4ไม่เฮ็ดกูคักแท้สนอก
ไหม เป็นยังไงแน่เจ้าแม่ประคำเมียพี เกือบพ่อปีบ่พอนาคิดน้ำเจ้าอยู่สุวรรณ เป็นไงในไหมเหตุงานเมื่อยบองานหนักบองานหลายสันบอจังบ่มีเวลาพยายามอายกับลูกนั่นนะ อายคิดฮอดเจ้า
สอยเพชรไอ้จิ๋ว
ประคำอีนางก็คิดฮอดเจ้าจังได้พากันมาหาได้ไหม เป็นยังไงสำบายดีบอ
แม่ละครับแม่
ใส่หนีสิ
พวกผมกับน้องน่ะคิดฮอดแม่หลายหลายครับแม่เมื่อใดแม่เจ็ดงานใส่หนีเขาหมดแล้วเมื่อใดแม่จะได้กลับไปอยู่บ้านน้ำพวกผมพร้อมหน้าพร้อมตากันครอบครัวล่ะครับแม่
แม่จ๋า ย่าน่ะฝากของมาให้แม่หลายหลายมีแต่แนวที่แม่มักเลยจ้าแม่
แม่ละครับแม่มีฮอดประเดกหนูทองขาวแม่จักรพันธ์บุญนี่ครับแม่
โอ้ยเขาสิบ่ได้ขายหรอก
ย่ายกคืน
ล่ะเอ้ยคำจันบุญท่านดาวันมูโตมาเมเมียเมป่าว่าเขาไปกินข้าวกินน้ำในเฮือนบดีก็บอกลา เมป่าว่าสิไปวัดบ่ต้องสันดอกพระอยู่วัดน่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานซะเหมือน
ดีหลายดีหลาย
เมื่อหลังจังไปก็ได้ญาติพี่น้องมาหาเอากันสักก้อนมือนี่ อีหลาสองอีน่ะไปซอยเย่เฮ็ดกับเขาวอยู่ในเฮียนมาเร็วๆแกสนังอยู่ซื่อๆพี่น้องมาเฮ็ดเอาหนาเอาตานั่นเป็นหยัง
เดี๋ยวพอลุงสิออกมาหาเด้อ
แต่ยังกินเลย
กินน้ำจะเข้ากัน
แนวกินหลายแนวจับแม่นนั่นเด็กกูจะต้มสู้กินตัว
กับแม่นมันแข็งนะเสียนมัน
เออแข็งกับอุตสากินโลด
แม่ละไหม ว่าแต่เจ้าเหตุงานมาโดนแล้วหนี้สินบ่พอสิบ่บางลงบางจังน้อยบ่ไหม บ่พอสิได้กลับคืนมาบ้านเฮาไงบ่
หลายปีเดือนแต่ทนกัน ความเป็นอยู่ทรมาน กะสั่นหอนยามนอน นั่ง น้ำตาลีนไหลหลังฟังเสียงผัวและลูกเว้าไม่คำเอาอยู่วางใจ
เหตุงานกับเมยเป็นธรรมดาละไหม
ความผิดมีปากบ่ได้มันเอาอังจนนางอู
มีเรื่องอย่างบ่สำบายใจบ่ไหม
ทรมาน นทนถูกย้อนว่าสินเจ้าของดอย
โอ้ยเลยตนเมียคอยดีแม่
จนดำพ้อยใสเกินแก่เป็นห้อยแผล อันยิ่ง ใหญ่ ไอ้คำจันมาถามไทยลูกลามา พำพม มาอ่อยเบาเอาแม่คืน เหลือใจ เด บุญท่านดาวันลูกลา งานบ่ท่านในแล้วนี่สินเพิ่นกันยังค่าเลยบ่ท่านได้ขึ้นกลับเพราะบ่มีเวลาว่าง ไอ้จัน
ไปจังได้ไหม
งานก็ยังหลายหนี่ก็ยังหลาย ไม่ก็เลยบ่ท่านได้มีเวลากลับไปสนอกไอ้เข้าใจไหมเนาะ
แมนที่ไหม ว่าแต่เจ้าเหตุงานแนวใดไหมคือแต่งตัวงามแท้ เพิ่นบ่เหตุงานหนักสันบ่ไหม
ปาดติโถ โอ้ยมึงหูแตกดิฮะ
เสียมาลูก เสียครับสวัสดีครับ
เออ กองไว้หันละเว้ย อีไหม กูนึกว่ามึงบอกกับไผ บัดใดแท้ มึงบอกกับลูกกับผัวเก่ามึงนี่แต่ฮะ กูคือห้ามคักแล้วห้ามยงเกี่ยวกับคำจัด ทุกสิ่งอันแต่เข้าหลังบ่ให้พันละหน้าหอ มึง คิดว่ากูนี่หูหนวกตาบอดที่ละฮือจังกล้าหลวง บอกฟังป่านนี้กูจะฟี่ค้อนใส่กระบาลซะเนาะ
ไหม เป็นอย่างเสียเพิ่นก็บอกแนวนี้ไหม มันหมายความว่าจังไหนนี่ไหม ไอ้งงไปหมดแล้วเด้
คำจัน มึงบ่ต้องงง บ่ต้องสงสัยไว้ถอยไป กูสิไขปัญหาให้มึงบ่ต้องสงสัยฟังเอาไว้ให้มึงจืด นับตั้งแต่มือนี้ห้ามมึงยุ่งเกี่ยวพัน เพราะว่าไหมคำนั้นกูนี่รับขันอาสา มาเป็นเมียของกูตั้งแต่โดดนั่นแล้ว
อ๋อ ไหม
มึงไม่แน่ขัดของมองใจยังบ่ฮะพวกจันทานมอซอ อย่ามาว่าอยู่นี่หนีถอนอย่าอยู่โดดกูสิบอกใส่หูมึง เดี๋ยวนี้ไหมคำเมียของมึงเป็นเมียกูเรียบร้อยแล้วเว้ย
อ๋อ ไหม มาดิก็ดูไหม ไหม ไม่เอากันก็เสียเพชรนี่ที่ไหม เป็นอย่างนี้เสียมันก็บอกแบบนั้นไหม มันคุ้มกันแล้วที่ไหม
คุ้มที่สุดแล้วเว้ย
ไม่ตัดสินใจดีแล้วบอก ไม่ให้ยังลงไปหูโตบ่ไหม คิดดีแล้วบอก เราอายกับลูกแล้วไหม อายกับลูกสิอยู่จังใดไหม
เรื่องของมึง
อายก็คิดว่าไม่มาเหตุการณ์ เปิดพอมาหอดแล้ว เป็นอย่างเสียมันเข้าแบบนี้ บอกออกจากปากของไหมมึงดูไหม
บอกความจริงมันไป
เพิ่นบ่ได้อ้ำอายเป็นบ่ไหม
บอกความจริงมันไปเลย
เพิ่นบ่ได้อ้ำอายเป็นบ่
ไอ้จัน เป็นความจริงคือเพิ่นเว้าเรื่องของเฮาสองคนจบลงแล้วบ่ต้องเอ่ย
ไป
เออ
เว้ากันอย่างเปิดเผยตกลงบ่อ้อมค้อมไม่ยอมให้ว่าบ่ดี
เปิดเผยไปเลย
ไป
แม่นคือความเพิ่นว่านั่นแหละ เพิ่นมีให้ใหม่ทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นลดหนี้ลดสินในครอบครัวเฮาทั้ง
ไป
อ้ายกลับไปซะ ไหมก็สิกลับคืนไปนำอ้ายบ่ได้ดอก
แล้วอ้ายกับลูกสิอยู่จังได๋ไหม
เรื่องของมึงเอาไว้
คิดเบิ่งดีๆดูไหม เจ้าคิดดีแล้วบ่ เจ้ายังเห็นใจไหม มันยังก็บอกกับอ้ายแบบนี้ เจ้ายังเห็นใจ
อยากถามดังๆ เจ้าเอาอีหยังน้อ เฮ็ดหัวใจ โอ้ย หานี่แม่
เขาโศกอยู่พ่อใหญ่หาเฒ่าหัวล้าน
ไหม
พี่อ้ายหัวโหลก
กลับคืนมาบ้านเฮาเถอะป้าไหม
มึงอย่าอวดว่าพี่สาวมึงสวยเด้อ
กลับคืนมาบ้านเฮาป้าไหม
ไอ้จัน
จัดการมันเดี๋ยวนี้
ไหมบอกอ้ายแล้วว่าไหมกลับคืนไปนำอ้ายบ่ได้
เออ
อ้ายพาลูกกลับไปซะ
ไหม
ไหมสิอยู่นำเสี่ยเพชร
ใช่
ตั้งแต่นี้ต่อไปก็บ่ต้องพาลูกมาหาไหมอีก เฮาสองคนขาดกันซะนี่ล่ะ อ้ายเข้าใจไหม
แม่ครับ
เป็นหยังครับเนี่ย
แม่สิทิ้งพวกผมกับน้องกับพ่อไปอีหลีติครับแม่
บอกได้หน่อย
แล้วพวกผมกับน้องสิอยู่กับผู้ใด แม่บ่ได้ต้นพวกผมติครับแม่
ไล่มานี่เลย
แม่ต้องกลับบ้านกับพวกผมนะครับแม่
ไปไหม
แม่ไปไสนะครับแม่
กลับคืนมาบ้านเฮาเถอะป้าไหม ไป หนี้สินมันหลายปานใด อ้ายสิไปเฮ็ดงานใช้หนี้เองดอกไหม อ้ายสิบ่ให้ไหมลำบากแม้แต่น้อยเดียว
กูอยากหัว
กลับคืนมาบ้านอ้าย
พอได้แล้ว ไหมกลับคืนไปนำอ้ายบ่ได้อีกต่อไป
เออ
ไหม
พาลูกกลับไปซะ ไป
ไหม ไหม ไหม
ไป
หยุด
ไป
หยุดเดี๋ยวนี้
ไป
มึงได้ยินหรือยัง มึงได้ยินหรือยัง
เสี่ยครับ ผมขอร้องนะครับ ผมขอเมียผมคืนซะครับเสี่ย
เมียเขา เมียเขา เสี่ย เมีย
ยกเมียผมคืนซะเสี่ย
ขอ
คำจันทร์
ขอร้องนะครับ
โอ้ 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 โอ้ย คำจันทร์
โอ้ ให้เขาคืนซะ
ให้คืนอยู่ติวิน
เออ
แม่น
มันเป็นตาลีโตนแท้
แม่น
สิขอเมียคืนบัดนี้
เออ
โตไม่ทันเว้ย
นึกว่าจะใจอ่อน
กูสิบอกใส่หูมึง คนจังเสียเพชร บ่มีทางรู้ตนคนจนๆเว้ย
สงสารแต่คนรวยๆสิลูกพี่
โอ้ย
ครับ
บักฮานี่แม่ ไปเลย มาทางไหนมึงกลับไปทางนั้น กูให้เวลามึง2 นาที ฟ้าวใส่หัวลงนั่นกูไป หากกูกลับออกมายังเห็นโตอยู่ มึง มึง มึง
นั่นฮอดกูหรอก
พวกมึงทั้งหมดเตรียมตัวหนาวได้เลย <laughs> บักวิน
ครับ
ไปเอาน้ำแข็งมา
โอ้ลูกพี่จะเอามาสาดเขาสิครับลูกพี่
กูสิสาดปากมึง
เจีย โอ้
พูดน้ำแข็งเพิ่นว่า
ไม่ ไป
บักลา เรียนเรื่องไหนเรื่องไหนมึงก็สามารถหมานตีนให้ขาดแท้ หัวหน้าเอ๊ะเรียนเป็นมึงก็หมานตีน บักนกอยู่มึงก็หมานตีน บักท็อปหัวก็มาอยู่มึงก็หมานตีน มึงจะถามเปลี่ยนบทกับกูนะบักลากูว่าเอาเนี่ย มึงเล่นไปเรื่อยๆเลย ไม่
เลี้ยวน้ำเมีย เสียใจ เด้
คือเป็นยังซี่วะ
ความหวังเพ มาเสมอ ตื่น หากเมียพี่บ่มีลืม เจ้าสั่งข้ามาพี่ได้ ไม่ข้ามา น้องบ่คิดนะมือ
เงินมันเปลี่ยนคนใดอีหลี
พาลูกมาผัดดาสมา สั่งมานามาให้ใช้หูกจังแม่นทรมานถูกบ่คิดเลยสิมา พอ
ก็ลุงก็บ่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
เวนอย่างน้อสั่งมาหนาวสองมือสาวกอดลูก สิ้นความหวังวันตั้งต่อ ควงข้าขอปากบ่ได้ อยากตายสิ้นสวงใจเดโน เหลือแห่งชายเป็นคนให้ มาเหยียบยามาทำลายใจ คำจัน ได้แต่ขมคืน ไอ้มาหาว่าเป็นเอือนแสนวันคืนเคยมวนแมงสวรรค์แกงเนาลู เหลือแห่งชายหมายตอมตุ่ม ความเย็นสุเมือบ่มีเหลือ ย้อนหักเมียจึงนำมา ว่าสิคืนสั่งทำมือใด ตัดสินใจสิคืนบ้าน ทั้งเป็นห่วงทั้งสงสารสองน้อยลูกของพ่อ
ขึ้นมาหลาขึ้นมาขึ้นมาเรื่องแม่มึงถา
แม่เจ้าไปใจจดจ่อ พอสิเป็นผู้เลี้ยง คำแพงลาอย่าห่วงเลย ลูกพ่อเอ๋
โอ้ย จักห้องจักไห้แท้น้อล่ะเอ้ย
พ่อครับ แม่ที่ทิ้งเขาไปอีหลีติครับพ่อ แล้วพวกผมกับน้องนี่อยู่จังไหนล่ะครับพ่อ พ่อไปน้ำแม่ก็ขึ้นมาหาพวกผมกับน้องเนี่ยบ่ครับพ่อ
ลูกหลาน พ่อนี่เบิดปัญญาแล้ว แนวใดดีก็เบาต่อ แม่บรูตนพ่อบรูตนพวกเจ้าจักสิบ่ว่าจังใด ทำใจสลูก บ่มีแม่พวกเจ้า พ่อจะเป็นคนเลี้ยงพวกเจ้าเองลูก
เอ็มหวาน
ว่าจังใดไอ้จิ๋ว
มึงก็ว่าสอนน้องสอนน้องบ่เตือนบ่บอกเลยบ่อยู่นำกัน
บ่สอนจังใดเนาะ ข่อยว่ามุดเจ้าฟ้าวเก็บสิ่งเก็บของเมื่อบ้านเฮาสะถอยอายไป เดี๋ยวข่อยกับอีไหมน่ะสิเว้ากันเองดอกทางนี่น่ะนะคะอยู่บ่ได้สิพากันเมียบ้านพุ่นละ
สาธุหาเอากัน
แต่ว่าเขาจักน้อยเสียเพชรออกมามาตีมาขาลูกขาหลานอีกข่อยกะสิศูนย์ใส่ได้บัดนี้ข่อยยังเฮ็ดหยังเขาบ่ได้อยู่
ปลาเมื่อ
ข่อยเป็นผู้อาศัยลาไปแล้วเร็วๆลุกขึ้น